สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเราการเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับโดยรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับกับเกษตรกรตัวอย่างที่น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านได้ทรงวางรากฐานและแบบแผนในการดำเนินชีวิตไว้ครับซึ่งเกษตรกรในช่วงแรกของเราจะเป็นใครไปติดตามชมได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
เดิมทีเนี่ยของอ้อยเนี่ยก็คือจะเป็นการทำนาเนาะการทำนาก็คือช่วงนั้นน่ะก็จะเป็นช่วงของอ่าราคาข้าวดีก็คืออยู่ที่ราคาข้าวตันละหมื่นห้าแต่พอพอหมดช่วงหมื่นห้าเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าราคาข้าวมันก็ตกและอีกอย่างหนึ่งเจ้าของที่เขาก็เอาที่คืนด้วยเราก็หันกลับมาเลี้ยงปลาอยู่ที่บ้านค่ะเพราะว่าอ่าเมื่อก่อนเช่านาอยู่หนองแคไปทำนาวิ่งไปทำแล้วก็ พอราคาข้าวไม่ดีแล้วก็เจ้าของที่เขาเอาคืนด้วยเราก็เลยกลับมาเลี้ยงปลาอยู่ที่บ้านค่ะแล้วก็พอเลี้ยงปลาไปด้วยเนี่ยก็คือปลามันจับหกเดือนรอบเนาะเราก็มีอาชีพเสริมก็คือเราวิ่งอาหารวิ่งอาหารจากโรงงานอย่างเช่น ซี พี บางกอกก๊าซอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือวิ่งวิ่งอาหารสดมาเพื่อให้กับเจ้าของที่เขาเลี้ยงปลาเยอะๆค่ะตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เลี้ยงปลาจริงจังเท่าไหร่แต่แต่ว่าการวิ่งอาหารเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มรายได้ของเราด้วยค่ะ จริงๆแล้วการเลี้ยงปลาดุกเนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คืออาจจะเป็นอ่า คนที่มีพื้นที่น้อยก็จะเลี้ยงเป็นบ่อบกนะคะก็แล้วก็คนที่มีพื้นที่เยอะก็จะเป็นบ่อดินก็คือจะมีสองแบบอะค่ะแต่ละแบบก็คือการเลี้ยงบ่อดินเนี่ยมีจำนวนพื้นที่เยอะก็คือเราจะเลี้ยงในปริมาณเยอะๆคือขั้นต่ำในต่อบ่อเนี่ยเราจะปล่อยอยู่ที่ ห้าหมื่น ตัวต่อบ่อนะคะส่วนในบ่อบกเนี่ยเราก็จะดูขนาดบ่อก็คืออาจจะปล่อยสัก สองพัน สามพัน ต่อบ่อข้อดีคือบ่อดินเนี่ยก็คือเราเลี้ยงได้จำนวนเยอะเวลาจับเนี่ยเราก็ได้กำไรเยอะแต่ว่าบ่อบกเนี่ยเราเหมือนกับว่าเป็นรายได้เสริมเลี้ยงแต่ว่าการดูแลเนี่ยมันจะเลี้ยงมันจะดูแลง่ายกว่าบ่อดินเพราะว่าบ่อดินเนี่ยก็คือเราต้องให้อาหารเวลาให้อาหารเนี่ยมันก็จะหนักนิดนึงเพราะว่าเราเป็นการให้อาหารสดส่วนบ่อบกเนี่ยเราจะเป็นการให้อาหารเม็ดนะคะปลาดุกของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งถึงสอง เดือนแรกของการเลี้ยงปลาเล็กเนี่ยจะเป็นการให้อาหารเม็ดและหลังจากอ่า หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ย เดือนที่สามเดือนที่สี่เนี่ยจะเป็นการให้อาหารสดอยู่ที่ว่าของแต่ละ เกษตรกรแต่ละคนเนี่ยจะใช้อะไรบางคนใช้โครงไก่นะคะเป็นโครงไก่บดแต่ ส่วนบางบางเจ้าก็จะเป็นหัวไก่บดไส้ไก่บดโครงเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเพราะว่า ทำไมเราถึงใช้อาหารสดเพราะว่าปลาดุกเนี่ยก็คือกินอาหารสดเนี่ยมันจะโตเร็วก็คือประมาณถ้าเร็วสุดก็คือสี่เดือนจับเพราะว่าอาหารเม็ดเนี่ยถ้าเรายิ่งเลี้ยงเนี่ยเรายิ่งขาดทุนปลาเราไม่โตแล้วก็ปลาเราไม่มีน้ำหนักส่วนถ้าเกิดเราเป็นอาหารสดเนี่ยปลาเราจะโตเร็วแล้วก็ปลาได้เนื้อแล้วก็อ้วนเป็นปลาที่ตลาดต้องการนะคะขั้นตอนของเราก็จะเป็น อันแรกเลยคือเป็นการเลี้ยงการดูแลการเลี้ยงแล้วก็การ จัดอบรมให้สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจแล้วก็สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ ได้รับความรู้ในการเรื่องของการเลี้ยงปลาให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี เพื่อว่าเวลาราคาตกต่ำเนี่ยมันสามารถมีตลาดให้เราเลือกคือเราอาจจะไม่ต้องไปแพก็ได้อาจจะเข้าห้องเย็นก็ได้เพื่อที่ราคาที่สูงกว่าแต่ถ้าเกิดว่า เกษตรกรไม่ได้รับความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงแบบ จี เอ พี เนี่ยปลาเขาอะเวลาราคาตกต่ำมันไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลยมันก็ต้องอยู่ในบ่อแล้วก็เกษตรกรก็จะได้รับผลขาดทุนปัญหาจริงๆแล้วก็คือชาวบ้านไม่ค่อยเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะเดินไปได้ไม่ไม่เชื่อมั่นว่าปลาของเราเนี่ยมันจะแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้เพราะว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มทำชาวบ้านก็จะบอกว่าฉันไม่ทำหรอกฉันขายสดดีกว่าแต่ว่าเราเราทำให้เขาเห็นว่าเออผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันไปไกลนะมันมีมาตรฐานนะมันมันเหมือนกับว่าเออมันเดินไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงจะเข้ามาร่วมกับเราและถึงว่าอ่ามีความเชื่อมั่นว่าเอ้ย ปลาเราไปได้เราสามารถแปรรูปออกตลาดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงจะเข้ามาร่วมกลุ่มกับเราไม่งั้นเขาก็ไม่เข้ามาหรอกเพราะว่าทำไปเดี๋ยวก็เลิกทำไปเพราะเดี๋ยวก็เลิกหลายๆกลุ่มทำไปก็เลิกมีแต่ชื่อแต่ว่าไม่ได้ทำในปีนี้ยังยังไม่ได้อ่าคิดว่าจะ เพิ่มตัวผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเยอะเยอะมาก ตอนนี้ก็คือปรับปรับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เพื่อให้ได้มาตรฐานแล้วก็หาแบบว่าช่องทางการจำหน่ายให้แน่นอนก่อนนะคะก็คือตอนนี้กำลังจะเน้นในเรื่องของ ไส้กรอกลมควันกับปลาเชียงอะค่ะเพื่อที่จะได้ให้เข้าตลาดก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราผลิตสองตัวได้เนี่ย การใช้เนื้อปลาเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเราสามารถจะช่วยสมาชิกในกลุ่มได้เพราะว่าเวลาราคาตกต่ำเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ต่ำกว่าสามสิบบาทแต่ถ้าเราสามารถรับซื้อเกษตรกรได้เนี่ยเราจะสามารถรับซื้อเขาในราคาที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทได้จริงๆแล้วว่าเราไม่สามารถรับซื้อได้เยอะเพราะว่า รับปริมาณการผลิตน่ะเรายังไม่เยอะพอเพราะว่าปลาต่อต่อบ่อเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัน ถ้าเกิดว่าเป็นการหาตลาดให้เขาเนี่ยเราสามารถหาได้คือเราจะส่งปลาเขาเนี่ยไปที่แพหรือไม่อีกช่องทางหนึ่งก็คือส่งเข้าห้องเย็นเพราะว่าเราจะมีห้องเย็นรองรับอยู่เขาจะรับอ่า อ่ารอบสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยเขาจะรับทีละสี่สิบตันแต่ราคาก็จะสูงกว่าแพ ประมาณสิบบาทค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมการใช้ปุ๋ยสูตรเฉพาะในการผลิตอ้อยคั้นน้ำครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
เพราะว่าอ้อยของลิมดันเนี่ยปลูกมาจากสมุนไพรธัญโอสถมะรุมหนานเฉาเว่ยข่าตะไคร้ขี้เหล็กสะเดาพวกพืชที่มันเป็นสมุนไพร สิ่งที่ลิมดาคิดก็คือว่าถ้าเราทำปุ๋ยที่เป็นสมุนไพรใส่ให้กับอ้อยเนี่ยความละเมียดละไมของรสชาติความมีจิตวิญญาณของการสร้างอาหารเนี่ยมันจะมีมากกว่าอ้อยที่ปลูกด้วยเคมีหรือวิธีการธรรมดาค่ะ ว่าทำไมของลิมดาแพงกว่าก็มันก็สุพรรณห้าศูนย์เหมือนกันแต่สิ่งที่ลิมดาบอกก็คือว่าตาอ้อยของลิมดามีการรับเคลมด้วยก็คือว่า ปลูกปลูกไม่ขึ้นปลูกแล้วตายลิมดาเคลมได้แล้วก็เราก็จะดูแลตั้งแต่ตั้งแต่เอาไป ว่าต้องการดูแลยังไงปลูกยังไงใส่อะไรบ้างขั้นตอนวิธีการทำยังไงหรือว่าแม้แต่คนที่จะมาสอบถามว่าเครื่องคั้นน้ำอ้อยซื้อที่ไหนทำตลาดทำยังไง ทำยังไงถึงจะขายได้อะไรพวกนี้เราก็จะให้คำแนะนำเขามันเลยมากกว่าอ้อยตาละสิบบาทที่เขาจะต้องเสียไปคือคือตั้งแต่สิบตาปุ๊บ คุณจ่ายมาแค่ร้อยเดียวคุณสามารถมีอ้อยแล้วเราก็ดูแลทุกขบวนการของเขาเขาก็เลยเลือกที่จะซื้อกับเรา ค่ะ วิธีการทำปุ๋ยเนี่ยเราจะใส่ทั้งหมดสามอย่างก็คือน้ำเทพก็คือตัวจุลินทรีย์สายพันธุ์นางพญา ที่ลิมดาได้ไปเรียนมา ตัวนี้มันจะเป็นจุลินทรีย์สรรพสิ่งอะตอมิกนาโนที่มันมีความเล็กมากแล้วก็ คุณสมบัติของเขาก็คือ เขาผลิตที่ประเทศไทยดังนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดสงครามโลกและราคาปุ๋ยแพงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเราทำปุ๋ยใช้เองได้แล้วก็ลดต้นทุนได้อย่างนั้นนะคะ น้ำเทพดินเทพแล้วก็สามเซนเทพที่เราใส่ลงไปให้อ้อย หนึ่ง หนึ่งตาคือเราปลูกอ้อยหนึ่งตาบางคนบอกมัน มันเหมือนต้นตะไคร้นึกว่าเราปลูกต้นตะไคร้ทำไมปลูกกันห่างกันเมตร เมตรห้าสิบ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันแตกกอขึ้นมาเนี่ยอย่างต่ำเลยมันได้ยี่สิบ ยี่สิบลำต่อกอ แล้วก็มันสร้างอ้อยได้เยอะที่สุดคือห้าสิบห้าลำ แล้วอ้อยลำหนึ่งที่เราขายได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะลองเอา อย่างต่ำๆเลยยี่สิบคูณเข้าไปเนี่ยมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ สามพัน กว่าบาทนะน้ำเทพถังของน้ำเทพประกอบด้วยน้ำ น้ำอวตารที่เป็นหัวเชื้อหนึ่งลิตรนะคะจากนั้นเนี่ย จะเป็นในส่วนของนม ที่เป็นนมเปียงนะคะจะมีผลไม้ทั้งหมดห้าชนิด มะขามป้อมมะขามเปรี้ยวตะลิงปิงลำดวนสมอไทยนะคะ จากนั้นอันนี้เป็นอาหารของตัวจุลินทรีย์สายพันธุ์นางพญานะคะจากนั้นอันนี้คือในเรื่องของ อวตารผงตัวนี้ตัวจุลินทรีย์กำลังจำศีลอยู่เขาจะรอให้เราใส่อาหารให้เขาแล้วก็เป็นตัวของ อวตารก้อนนะคะ ก้อนหกก้อนนี้จะมีประจุไฟฟ้าอยู่ข้างในด้วย เมื่อเราจะเป็นกระบวนการสุดท้ายที่เราจะใส่ไป เพราะว่าที่เราเลือกถัง สองร้อย ลิตร เนื่องจากว่าเราต้องการถังใส แล้วก็อยากให้มีตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ด้วยนะคะ เราจะมีทั้งตัวจุลินทรีย์หลากหลายชนิดอยู่ข้างใน เราจะเติมอาหารมันด้วยกากน้ำตาลและก็ลำ แล้วก็ใส่ให้ครบ สองร้อย ลิตร ปฏิบัติการนี้ทำเพียง ห้า วันเท่านั้น เราก็จะได้น้ำเทพออกมาค่ะ ทำต่อมาเราจะทำเป็นสูตรของดินเทพนะคะ ดินเทพสูตรนี้นะคะ เป็นดินเทพสูตรสมุนไพรธัญญโอสถ เราจะใช้ของที่เรามีอยู่นะคะ เป็นสมุนไพรมะรุมหนานเฉวยข่าตะไคร้ ตัวของสะเดาขี้เหล็กที่ที่เรามีนะคะ จากนั้นเนี่ย เราจะมาใส่กับ รำ แล้วก็ใส่ ใส่มูลสัตว์ จากนั้นเราก็จะใส่ ดินท้องถิ่นนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือสินค้าที่เรานำมาสร้างแบรนด์ก็คือเราจะมาบด ให้เขากลายเป็นผงละเอียดนะคะ อาหารของพืชเนี่ยยิ่งบดเล็กนะคะ เขาก็จะได้กินตัวตัวจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะได้กินอย่างง่ายนะคะ ก็จะเป็นผงแบบนี้โรยปุ๊บเขาก็จะได้กินภายในทันที แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆ การย่อยสลายก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ที่อยากแนะนำอีกเรื่องนึงคือเรื่องของก้อนเจ้าสามเซียนเทพเนี่ยนะคะ เจ้าสามเซียนเทพเนี่ยมีประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ในดินได้นาน สาม สามเดือนเป็นต้นไป เขาจะมีลักษณะเป็นก้อนกลม นะคะ แล้วก็จะมีเชื้อเดินก็คือเชื้อจุลินทรีย์สีขาวเนี่ยเดินอยู่โดยรอบนะคะ ตัวนี้เนี่ย เมื่อนำไปฝังแล้วเนี่ยพริกมะเขือมะนาวที่ไม่เคยเห็นดอกออกผลเลยก็จะออกดอกออกผลมาอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณมโนกครับหรือเจ้าของเพจโรงเรียนนอกกะลาบ้านลุงสอนหลานจังหวัดสมุทรปราการครับซึ่งมีกลยุทธ์การขายครับโดยการใช้การเล่าเรื่องครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
ในเรื่องการขายสินค้าผมเนี่ยที่ผมขายเนี่ย ทุกคนต้องเข้าใจบริบท ผมไม่ใช่พ่อค้า ไม่ใช่พ่อค้าคืออะไร เช่นคุณสั่งมาแล้วผมต้องเฮ้ยส่งไป เพราะผมไม่มีออเดอร์ ออเดอร์ผมอยู่ในทะเล แต่ถ้าวันนี้ผมได้มา ผมลงปุ๊บ แล้วก็สั่งมาพรุ่งนี้ของส่งให้ถึง ไม่งั้นผมคงไม่ ขายแบบโอ้โหเขารอคิวอะเพราะอะไรเขารู้ว่าตัวตนผมคืออะไร แล้วเขาก็ปากต่อปากที่จะ ไปแบบบอกเฮ้ยไอ้ตรงนี้นะตรงนี้นะผมมีข้อดีอย่างเพราะประสบการณ์มันเล่าเรื่อง เช่นกว่าจะมาเป็นกุเลา กว่าจะมาเป็นกุเลาผมก็จะเล่าเลยพิมพ์กุเลาหอมมันคือราชาแห่งปลาเค็มแบบนี้แบบนี้แบบนี้ในสมัยก่อนผมจะมีสตอรี่ของผมแต่มันคือเรื่องจริง เช่นผมเขียนเรื่องขุนนางชะเง้อ กุเลาหอมรุ่น ขุนนางชะเง้อพี่ไก่สันจุธาจิราธิวัฒน์พี่ไก่บอกพอเล่าเรื่องเสร็จพี่ไก่บอก คุณมโนของพี่ยี่สิบตัว นี่คือเสน่ห์ไงถามว่าทำไมขุนนางชะเง้อผมก็เล่าเรื่องเมื่อ หัวเมืองชายฝั่งเอา เครื่องบรรณาการไป ถวายกับพระราชาในสมัยก่อนก็คือ ที่เมืองจีนเนาะเสร็จ ตอนนี้ไอ้หัวเมืองชายฝั่งมันไม่มีเรื่องแก้วแหวนเงินทองหรือว่าอะไรอยู่แล้วมันต้องเป็นอาหารทะเลแปรรูปก็ทำกุเลาหอมไปถวาย ถูกไหมเสร็จแล้วทุกๆครั้ง เมื่อพ่อครัวทำกุเลาอ่ะกุเลาหอมคุณสมบัติของมันคืออะไรพอทอดไปเนี่ยโอ้โห มัน เนี่ยถ้าผมทอดตรงนี้นะ มันไปถึงปากซอยเลยนะกลิ่นมันแบบเอ้ยแม่งให้ทอดปลาเค็มว่าอะไรเงี้ยแล้วมันกินคู่กับแกงส้มพูดแล้วหิวกันแล้วดิมี <laughs> เดี๋ยวทำไว้อยู่เสร็จแล้ว พอทอดเสร็จ ขุนนางมันได้กินอ่ะ แต่นี้ไอ้หัวเมืองชายฝั่งมันก็ต้องเป็นเครื่องบรรณาการไปถวายพระราชา ถูกไหมเมื่อพระราชานำกุเลาหอมรับแล้วขุนนางชะเง้อแบบเนี้ย ว่าเฮ้ยมันจะตกถึงกูสักตัวไหม ถูกไหมเพราะนั้นมันก็มีเรื่องขุนนางชะเง้อแต่นี้ปัญหาของกุเลาหอมคืออะไร หัว ถ้าตัวใหญ่อ่ะหัวมันเบิ่มเลย พี่น้องเอ้ยพี่น้อง หัวมันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเขียนเรื่องสนมลำพันธ์ ก็มีสตอรี่ของมันทำไมสนมลำพันธ์เมื่อ พ่อไอ้ หัวเมืองชายฝั่งเอากุเลาไปถวายพระราชาถูกไหม ตอนนี้สนมอ่ะพระราชามีพระมเหสีเยอะสนมก็อยาก จะทำอาหารทะเลเพื่อเป็นที่โปรดปรานก็เอากุเลาหอมไปหั่นทอดบีบมะนาวก็คือ step เก่าแต่นี้มันก็เหลือหัวไงทิ้งอยู่ข้างเขียง ใช่ไหมเสร็จ พ่อครัวก็ไม่รู้ทำไงก็เอาไปทำหัวกุเลาหล่นมากินอบอวนพระราชาทรงถามเลยว่าเฮ้ยกินอะไรเอามาเอามา สนมถึงก็ลำพันว่ากูไม่น่าเลยเอาเนื้อไปทอดพระราชาเสวยหัวถูกไหมผมก็จะเขียนเป็น story เพราะกุเลาหอมตัวหนึ่งมันสามารถทำอาหารได้เยอะมากเช่นท่อนหรือท่อนแรกผมเขียนแบบนี้เลยนะไปทอดกินกับเครื่องเคียงอะไรก็ได้ ท่อนสองทอดแล้วบีบมะนาวพริก เริ่มหิวแล้วสิ <laughs> ใช่ไหมท่อนสามคะน้าปลาเค็มท่อนสี่ อ่าทำอะไรอ่ะ น้ำพริก เงี้ยมันได้อ่ะตัวหนึ่งอ่ะมันมันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นผมจะมีเสน่ห์ในการเล่าเรื่อง ผมก็จะเล่าเรื่องแบบเนี้ยเพียงแต่ว่า วิธีการขายของผมเนี่ยพยายามที่จะเอาเรื่องราวเอาประสบการณ์ต่างๆมาถ่ายทอดผมถึงบอกไงว่าถามว่าผมขายในออนไลน์ผมขาย ดีไหมทุกคนต้องเผื่อใจให้ผมนะ เผื่อใจอะไรว่า ผมอาจจะไม่มีให้คุณทุกอย่าง คุณไม่ต้องมาอันนี้มีไหมอันนี้มีไหมผมมีในสิ่งที่ผมมีเพราะผมเชื่อว่าผมปลอดภัยที่สุดเพราะอะไรเพราะผมไม่เคยไปรับของที่อื่นมันมาทำเลยไม่เอาเลยผมไม่รู้ ผม ผมส่ง ร้านยักษ์กระโจนเนาะ พี่เชื่อแบบว่า ลูกค้าเนี่ย เขาไปเทส ฟอร์มาลีนอะไม่ใช่ฟอร์มาลีนไอ้ที่ยาฉีดศพอะฟอร์มาลีนป่ะใช่ไหมเขาไปเช็คแบบนั้นเลยนะ เนี่ยมันมีฟอร์มาลีนปนมา ผมบอกเลยไม่ต้องห่วงของผมไม่มี เพราะอะไรเพราะ น้ำแข็งที่ผมใช้อ่ะผมยังใช้น้ำแข็งที่เรากินเลย ผมเชื่อว่าผู้บริโภคตอนเนี้ย เขามีวิธีการที่จะตรวจสอบ เพราะฉะนั้นการขายทางออนไลน์ผมว่ามันก็เป็นลู่ทางลู่ทางหนึ่งที่หลายๆคนมีทางเลือกที่จะ เลือกว่าเฮ้ยคุณจะซื้อตรงไหนคุณต้องการอะไรตรงไหนแค่นั้นเอง
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวคิดการอนุรักษ์ที่ปิ่นฟ้าฟาร์มครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
ปิ่นฟ้าฟาร์มเรานะครับ เมื่อเราเปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเที่ยวในปิ่นฟ้าฟาร์มแล้วนะครับจากลูกค้าเนี่ยวันหนึ่งไม่กี่คนนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยมากๆเนี่ยเป็นหลักพันคนนะครับหรือหลักร้อยคนทำให้ ปิ่นฟ้าฟาร์มเนี่ย ขายสินค้าของตัวเองได้ดีแล้วนะครับเราก็เล็งเห็นว่าในเมื่อเราขายของได้แล้วก็ยังไม่เพียงพอความต้องความต้องการของลูกค้าอยู่ดีเราก็เลยเล็งเห็นว่าชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเขาทำนาอยู่แล้วแต่บางท่านเนี่ยนะครับเขามีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรของเขานะครับเขาปลูกผสมผสานเหมือนเรานะครับแต่เขามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายแตกต่างจากของเราไปเราก็เปิดให้เขาเนี่ยเข้ามาขายของในฟาร์มนะครับเมื่อเข้ามาในหลายๆคนนะครับบางคนก็เอาผักมาขายบางคนก็เอาขนมมาขายบางคนก็เอาน้ำพริกมาขายบางคนก็เอาผลิตภัณฑ์พื้นบ้านมาขายเป็นงานฝีมือต่างๆนะครับมีเข้ามาหลากหลายนะครับเราก็เลยรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนตลาดปิ่นฟ้าฟาร์มนะครับตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นตลาดมอญปิ่นฟ้าฟาร์มเรานำนำวิถีมอญนะครับซึ่งลาดหลุมแก้วเราเป็นชุมชนมอญเราก็เลยนำวิถีมอญมาให้นักท่องเที่ยวได้ดูนะครับมีประวัติของหางหงธงตะขาบมีประวัติของประเพณีจุดลูกหนูนะครับภายในตลาดให้ให้ทุกท่านได้มาเดินชมนะครับนอกจากนั้นเรายังมีขนมของมอญอย่างเช่นนะครับกะละแมกายศาสตร์นะครับขนมต่างๆเหล่านี้นะครับที่ชุมชนมอญเนี่ยได้นำมาขายนะครับทำให้ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับเมื่อมาถึงปิ่นฟ้าฟาร์มแล้วมาทานอาหารที่ปิ่นฟ้าแล้วนะครับก็ซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆกลับบ้านเป็นของฝากก็ยังได้ช่วยอุดหนุนชุมชนด้วยนะครับเพราะเราเปิดเปิดให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาขายในตลาดชุมชนเราฟรีเลยนะครับทำให้เศรษฐกิจในส่วนของอำเภอลาดหลุมแก้วดีขึ้นครับผมเราก็เลย ส่งเสริมเรื่อยๆมาครับที่ปิ่นฟ้าฟาร์มเรานอกจากเราจะเปิดโอกาสให้กับชุมชนเนี่ยเข้ามาขายเองแล้วในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการฝากขาย หลายๆท่านอาจจะไม่มีเวลามานั่งขายเองแต่ก็ให้นำมาฝากขายได้ข้อดีของการฝากขายคือเราไม่ได้กำหนดราคาให้เขาแต่เราให้นะครับผู้ผลิตเป็นคนกำหนดราคาที่พอใจมาเลยนะครับเราก็จะบวกนะครับเพิ่มเติมไปจากราคาตรงนั้นอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับในการมาเป็นค่าใช้จ่ายในให้กับพนักงานนะครับมีหลายๆเจ้าที่ผลิตน้ำสมุนไพรต่างๆนะครับน้ำส้มคั้นนะครับในส่วนของน้ำสมุนไพรน้ำกระชายน้ำอัญชันมะนาวนะครับแล้วก็มีอยู่หนึ่งเจ้านะครับที่ทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งมะนาวนะครับแล้วเจ้านี้เขาก็นะครับเพิ่มเติมในส่วนของกัญชาเข้าไปนะครับเขาก็จดวิสาหกิจชุมชนนะครับ แล้วก็ไปจดเป็น โอท็อป นะครับเป็นสินค้า โอท็อป ซึ่งสามารถที่จะผ่านมาตรฐาน โอท็อป นะครับผลิตเป็นน้ำกัญชามะนาวนะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้เราก็ช่วยกันส่งเสริมนะครับแนะนำให้เขาไปจดเป็น โอท็อป แล้วก็หาตลาดให้เขาด้วยนี่คือการรวมกลุ่มนะครับคือการดูแลซึ่งกันและกันก็สามารถที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดรายได้นะครับสร้างงานสร้างอาชีพให้กับสังคมได้อีกช่องทางหนึ่งครับผมในเมื่อของเราเนี่ยนะครับเราไปเราปิ่นฟ้าฟาร์มเรามีตลาดชุมชนเรามีผลิตภัณฑ์ของเราเองแล้วเนี่ยเราให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาขายของในตรงนี้นะครับมันทำให้ คนที่เขาผลิตเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับเขาก็หันมามองเราให้ในการทำทำยังไงให้อยู่ได้นะครับเราอยู่อย่างยั่งยืนเนี่ยต้องเป็นลักษณะของเกษตรผสมผสานนะครับเกษตรผสมผสานก็ต้องมาเรียนรู้หลักการ ทำเกษตรผสมผสานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับมีการทำบัญชีครัวเรือนนะครับมีการออมนะครับทุกอย่างนี้จะช่วยให้เรา มีเงินเหลือจ่ายได้นะครับจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวแบบเดิมๆครับการออมนะครับในแต่ละท่านเราได้แต่นะครับเราได้แต่ส่งเสริมนะครับให้ความรู้ในเรื่องการออมในหลักการออมนี้ก็อยู่ในการหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราทำให้นะครับการที่เราจะมีฐานะได้นะครับเราต้องทำตามหลักทฤษฎีของพุทธเจ้าเรานั่นก็คือให้รายรับท่วมรายจ่ายอย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเงินเหลือนะครับแล้วเราก็นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาใช้นะครับเราทำอะไรเนี่ยให้พอประมาณนะครับเรามีเราลงทุนส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งนะครับการเก็บนั่นก็คือปีภูมิคุ้มกันนะครับเราเก็บส่วนหนึ่งเพื่อเป็นเงินออมเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต่างๆเราก็สามารถที่จะนำเงินออมเหล่านี้มาประคองธุรกิจหรือประคองครอบครัวเราได้ถ้าเราเอาแต่กู้อย่างเดียวโดยที่เราไม่มีเงินออมเลยท่านก็จะเป็นบุคคลที่ไม่มีความมั่นคงทางด้าน การเงินเลยนะครับก็สามารถตรงนี้สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในด้านการเงินได้ทำยังไงก็ได้ให้รายรับท่วมรายจ่ายนะครับแล้วก็เดือนหนึ่งนะครับบริหารจัดการนะครับใช้ส่วนหนึ่งนะครับเป็นเงินเก็บส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้มีเงินเหลือนะครับอันนี้สำคัญนะครับในการใช้เงินครับผม
คุณผู้ชมครับในช่วงสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณฝ้ายครับหรือเจ้าของอยู่บ้านฟาร์มที่มีจุดเด่นในการปลูกผักบนดาดฟ้า คุณฝ้ายจะมีความสุขอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
คือเริ่มแรกฝ้ายเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกผักเป็นอย่างแรก แต่มันเป็นผลของการที่ฝ้ายได้ทำปุ๋ยหมัก ซึ่งเราอ่ะมีปัญหาที่บ้านก็คืออยากกำจัดเศษอาหาร เราเป็นคนที่แยกขยะพลาสติกแยกขวดแยกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้รถขยะเก็บไปทิ้งอย่างง่ายค่ะ แต่มันมีเศษอันนึงก็คือเศษอาหารที่เรากำจัดไม่ได้สักทีฝ้ายก็พยายามศึกษาตาม YouTube ทำตามเขาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเป็นปี สอง ปี จนได้เข้าไปร่วมโครงการของ บี อาร์ เอฟ เป็น Herbal Farming Rooftop เป็นเขาจะสอนเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักการปลูกกล้าการคือธุรกิจฟาร์มทั้งหมดเขาจะทำให้เราเป็นอ่าเหมือนเป็น business เป็นเป็น farmer young farmer อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็สอนการทำปุ๋ยหมัก ซึ่งเราอ่ะจริง ๆ แล้วเราคืออยากทำปุ๋ยหมักอย่างแรกค่ะ พอเราได้ไปทำแล้วเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็มาทำที่ของเราจริงๆ พอปุ๋ยหมักเราได้มาแล้วเราก็เลยเอาไปใช้ต่อจากที่เราเรียนมาคือเราไปปลูกผัก ก็เลยกลายเป็นฟาร์มอยู่บ้านฟาร์มทุกวันนี้ค่ะ พื้นฐานฝ้ายอ่ะเป็นคนชอบธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาติชอบเที่ยวธรรมชาติ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาปลูกผักหรือทำปุ๋ยหมักอะค่ะฝ้ายทำอ่าปลูกต้นไม้ประดับอยู่ที่บ้านข้างๆบ้านนะคะจัดสวนจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุ้นเคยกับการทำด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่พอมาเริ่มได้ทำปุ๋ยหมัก เราก็เอาเศษปุ๋ยหมักเนี่ยค่ะ มาทำแปลงลองดูว่าเพราะว่าพี่สาวกับคุณแม่ชอบทานผักมาก ยิ่งผักสลัดเนี่ยเขาชอบมาก ซื้อทีสามร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกเราทำได้ขนาดไม้ประดับที่เป็นไม้ด่างไม้อะไรอย่างเงี้ยเรายังปลูกได้เลย แค่สลัดเราจะปลูกไม่ได้ได้ยังไง เราก็เลยลองลองลงมือทำ ทำไมถึงได้มาทำบนดาดฟ้าตรงนี้ เพราะว่าฝ้ายคิดว่าเรามาทำงานตรงนี้ทุกวัน ที่ที่เราสามารถดูแลได้สะดวกรวดเร็ว ก็คือบนดาดฟ้านี่แหละไม่ต้องออกเดินทางไปไกลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสะดวกง่ายแล้วก็จัดสรรเวลาได้ด้วย ของฝ้ายเหรอ จะจะเน้นเป็นสลัดก่อน ก็คือสองแปลงสลับค่ะ แล้วก็เป็นผักที่อยากกิน <laughs> ก็คือตรงตรงตรงอ่ามุมปุ๋ยหมักนะคะฝ้ายชอบกินปลังกับบวบงูที่มันลื่นๆฝ้ายก็ปลูกไว้เลย แล้วก็ปลูกเยอะเกินไป <laughs> แล้วก็ฟักทองอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆฝ้ายจะเน้นปลูกให้กับพนักงานกินด้วยเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่า เขาไม่อยากให้เขาไปซื้อข้างนอกมันแพง ในเมื่อเราทำตรงนี้แล้วเราก็อยากจะบริการเขา แล้วเขาก็มีความสุขที่ได้ดูแลแล้วก็ได้กินมันอ่ะพยายามปลูกไหนกำลังจะตั้งปลูกแครอทเขายิ่งดีใจเลยอยากปลูกแครอทค่ะ แล้วก็โหระพาจะเป็นหลัก แล้วก็กำลังเพาะกะเพราแดง ตรงนี้ อ่าบรอกโคลีค่ะ สามเดือนแล้วค่ะเพิ่งจะออกดอก <laughs> พริกด้วยค่ะ เป็นพริกแดงพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออะไรที่พนักงานกินเราพยายามจะปลูก พูดถึงว่า อ่าตอนนี้ฝ้ายประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในส่วนที่เรารู้สึกดีกับมัน แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ ฝ้ายรู้สึกว่ามันเติมเต็มแล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นก็คือกับคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่พี่สาวพี่เขยอย่างเงี้ยค่ะ เขากลับมามองเห็นสิ่งที่เราทำสำคัญเหมือนกับที่เรามองมัน เขาก็มาช่วยทำโรงเรือนทำซุ้มไม้เลื้อยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราไม่คิดมาก่อนว่า คืออาจจะบอกด้วยว่าเราเป็นคนทำอะไรแล้วเราลงมือ แบบคนเดียวค่อนข้างบ่อย เราทำอะไรด้วยตัวคนเดียวค่อนข้างเยอะ แต่พอมาวันหนึ่งเราไม่คิดว่าครอบครัวเขาจะให้ความสำคัญกับ สิ่งที่เราทำมากอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆความสำเร็จของฝ้ายมันง่ายมากเลย คือฝ้ายเอาความสุขเป็นที่ตั้ง ทุกๆอย่างที่ฝ้ายทำคือฝ้ายทำเพราะว่าฝ้ายมีความสุขกับมันฝ้ายสามารถโฟกัสกับมันแล้วก็อยู่กับตนเองได้ขณะนั้น นั่นคือความสุขที่ฝ้ายค้นพบว่า อย่างเช่นฝ้ายเป็นครูสอนโยคะนะคะ ความสุขที่ฝ้ายเจอคือฝ้ายอยู่กับตัวเองได้ สำรวจลมหายใจผ่านร่างกาย นั่นคือความสุขที่เกิดขึ้นมันเป็นพลังงานดีๆเหมือนกับการทำฟาร์มฝ้ายก็รู้สึกว่าฝ้าย มีความสุข กับสิ่งนี้ทุกๆครั้งที่ขึ้นมาทำถึงแดดจะร้อนมาก แต่พอเราอยู่โฟกัสกับตรงนั้นนะคะเหมือนแดดหายไปเลยแต่เหงื่อหยดนะคะแดดหายค่ะแต่เหงื่อหยด เราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละเราถ้าเราทำสิ่งไหนเหมือนเคยได้ยินมาที่เขาบอกว่าถ้าเราทำสิ่งไหนแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงาน มันคือความสุขนั่นคือสิ่งที่เราทำแล้วเรา happy เราเราคิดว่าเรามาถูกทางด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับผมหวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำหลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับและอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ